จิ้งจอกอเวจี สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟังจิ้งจอกอเวจี บทประพันธ์ของอาจารย์สิงขร วงศ์จิตติมา ก่อนที่จะไปรับฟังขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ทว่าเป็นนางนกที่แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าน้อยชิ้นเหลือเกิน เผยให้เห็นเนินเนื้อบนล่างชัดเจน สามแขกหนุ่มจ้องนางนกที่ร่ายรำตาค้าง บ้างก็ยกแก้วแชมเปญค้างเติ่งที่เหมือนเหมือนกันคือกลืนน้ำลายเอือกเอือก เจ้าฟ้าแสนคำสังเกตอากับกิริยาทั้งสามตลอดเวลา เมื่อเห็นว่าเข้าเป้าตามที่วางไว้แล้ว จึงยื่นหน้าไปถามนายทหารหนุ่มที่นั่งใกล้ที่สุด ชอบนางนกแบบนี้ไหมตงหมง ชอบครับท่านเจ้า ร้อยตรีตงหมงรีบบอกโดยอัตโนมัติ ช่วยถามสองคนนั้นด้วยเป็นกระเทยไหม ตงหมงหัวเราะกากแล้วตอบแทนเพื่อน ไม่เป็นอย่างแน่นอนครับท่านเจ้าดูพวกมันสิครับน้ำลายจะยืดแล้ว งั้นดีแล้ว พริบตานั้นนางนกเกือบเปลือยแต่ไม่ได้สวมปีกอย่างนางนกที่ร่ายรำ กรูออกมาจากข้างในห้านางมายืนเรียงเดี่ยวถอนสายบัวให้เจ้าเมืองห่างนิดหนึ่ง แล้วยืนบิดกายเอียงอายอย่างไร้เดียงสาอาโนเนอยู่ข้างๆเวที พอจังหวะมาถึงเจ้านางจันฉายยื่นหน้าไปบอกกราดต่อทหารว้าหนุ่มแน่นทั้งสามว่า พวกคุณทั้งสามตามสบายนะ ฉันกับเจ้านางเดือนต้องขอตัวก่อนเพราะมีงานในครัวเรือนที่ต้องไปจัดการ ตงหมงเทียมสือและซือมา ต่างก็ลุกยืนพรึบ ค้อมศีรษะให้กับเจ้านางจันฉายที่ลุกยืนพร้อมกับเจ้านางเดือนดารา ซึ่งทำท่าจะกลับ เดือนดาราเข้ามายืนตรงหน้าทั้งสาม พวกคุณตามสบายเลยนะฉันกับเจ้านางจันฉายจะกลับแล้วพรุ่งนี้เจอกันนะราตรีสวัสดิ์ค่ะ ราตรีสวัสดิ์เช่นกันครับเจ้านาง ทั้งสามว่าเป็นเสียงเดียวกันอีกครั้ง กระทั่งทั้งสองออกไปสามหนุ่มทหารว้าจึงนั่งลงที่เดิม เจ้าเมืองหางขยับไปถามดังๆแข่งกับเสียงดนตรี ชอบไหมหรือเกะกะลูกในตา แม่ชอบสิครับท่านเจ้า ตอบเป็นเสียงเดียวกันอีกครั้ง งั้นเจ้ารอรีชีพระทำไมอีกเล่าชอบใจใครก็ไปพามานั่งด้วยสิ นางนกพวกนี้ป้อนเราเก่งนะจะบอกให้ เท่านั้นเองสามหนุ่มก็ผวาไปคว้านางนกเปลือยที่หมายตาไว้แล้วพามาที่ตั่งนั่ง และต้องสะดุ้งเมื่อเจ้าเมืองหางตวาดลั่น ตักแขกมีทำไมไม่นั่งไปคว้าตังทำไมเดี๋ยวเขียนก้นลายหรอก นางนกทั้งสามรีบทิ้งก้นสวยเกือบเปลือยลงบนตักคู่ของใครของมันด้วยอาการเขินอายมากกว่าที่จะเกรงอาญา นางนกอีกสองนางที่ไม่ได้รับการเลือกต่างก็ทำสีหน้าแง่งอนไม่พอใจ ขณะนั้นนางนกมีปีกบนเวทีร่ายรำจบลง และรีบเข้าไปในหลืบทางซ้ายมือเสีย วงมโหรียังคงขับกล่อมไปเรื่อยๆเจ้าเมืองหางหันไปให้สัญญาณปรากฏว่าวงมโหรีบรรเลงเพลงเร็ว นางนกเกือบเปลือยทั้งสองเริ่มออกลีลาประยุกต์สร้างความครื้นเครงอย่างคาดไม่ถึง ซึ่งออกลีลาแบบสมัยใหม่อยู่ถึง5เพลงรวด แล้วทั้งสองก็เข้าไปในหลืบเดียวกับที่นางนกตัวจริงเข้าไป ไม่ออกมาอีกเลย เมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทางแล้วเจ้าฟ้าแสนคำรีบออกคำสั่งต่อนางนกอวบอึมเหล่านั้น พวกเจ้าปรนนิบัติแขกของเราให้ดีถึงในห้อง ไม่สว่างห้ามออกจากห้อง เจ้าค่ะ ต่างก็รับเป็นเสียงเดียวกัน เจ้าฟ้าแสนคำรีบลุกเดินเข้าไปตบไหล่ร้อยตีตรงหมง เพราะอยู่ใกล้สุด ตามสบายเลยหาความสุขเต็มที่และให้ถึงเมืองหางจริงๆนะเราขอตัวก่อน ขอบพระคุณท่านเจ้ามากครับ ต่างก็ลุกขึ้นโค้งคำนับเหมือนกัน พระมุขแห่งเมืองหางได้ออกจากห้องนั้นโดยที่วงมโหรีก็ยังคงบรรเลงเพลงหวานสลับเพลงคึกคัก ท้ายสุดเป็นเพลงกล่อมหอ และหยุดบรรเลงปิดฉากสีแดงเลือดหมูแต่เวลานั้น ทว่าทหารว้าหนุ่มทั้งสามเมาได้ที่เสียแล้ว จึงล้วงควักเอากับนางนกของใครของมัน ฝ่ายนางนกสาวนุ่งน้อยห่มน้อยนั่นเล่าก็เอะอะกระตู้วูอย่างมีจริตจัก้านและดื่มตามหลังแต่ไม่มากนัก จากนั้นนางนกอวบอึมก็ถูกอุ้มหายไปยังที่พักรับรองจนไม่เหลือแม้คู่เดียว ไฟจากแสงเทียนอันโรแมนติกก็ดับพรึบลง ตะวันสาดส่องอีกครา เจ้านางคนสวยรีบเข้าพบเจ้าฟ้าแสนคำซึ่งรออยู่แล้วที่ห้องพักส่วนตัวในคุ้มหลัง สวัสดีค่ะท่านอา หวัดดี กินอะไรมาหรือยังล่ะเดือน เรียบร้อยแล้วค่ะท่านอา งั้นนั่งสิ ขอบคุณค่ะ เธอหย่อนก้นลงที่ตั่งตรงข้างผู้เป็นอา สามคนนั้นสลบสลายไม่ได้สติค่ะ ดี อาจจะรับหน้าพวกเขาเอา ถ้าตื่น เดือนไปทำงานอย่างสบายใจเถอะนะ อาจจะให้พลขับและเลขาคนหนึ่งซึ่งจัดไว้รอแล้ว ขอบพระคุณท่านอามากค่ะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเลขาจะมาพบอีกครึ่งชั่วโมงข้างหน้า ตอนนี้คุยกันรอไปก่อน นี่เดือนดาวรา เมื่อคืนอาจารย์บอกกับอาว่าเดือนได้รับข่าวจากผู้การเหวยที่เชียงรัฐไม่ใช่เหรอ ใช่ค่ะ ผู้การเหวยบอกว่าได้สั่งให้หานฟ้าออกกวาดต้อนครัวเรือนเช่นเดียวกัน แต่เป็นในป่ารอบๆเชียงรัฐรัศมีไม่เกิน 20-30 กิโลเมตร ผู้การบอกว่าหานฟ้าอาจระแคะระคายว่าเดือนมาที่นี่ก็ได้ ให้ระวังตัวไว้ด้วย งั้นระวังจะจ้าเอกับมันเขาล่ะ เดือนระวังตัวที่สุดอยู่แล้วค่ะท่านอา ถึงเวลานี้แล้วหานฟ้ารู้แน่ชัดแล้วว่าเดือนหนีหน้า มันต้องขุ่นแค้นแน่ๆ ถ้าเจอมันต้องคืนใจเดือนแน่ๆ แน่นอนค่ะท่านอา เดือนจึงเตรียมตัวให้พร้อมทุกอย่างที่จะสู้รบปรบมือกับมัน เจ้าเมืองห่างถามอีก เดือนรู้ไหมว่าทำไมผู้การเหวยถึงยังไม่กำจัดหานฟ้า ทั้งๆที่มีเหตุน่าสงสัยอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ เดือนคิดว่าหานฟ้าอาจจะกำความลับอะไรของว้าพวกนี้ไว้สักอย่าง ถึงได้ยังถูกเลี้ยงไว้เช่นนี้อยู่ค่ะ เดือนแจ้งให้ชนะศึกทราบไหม แจ้งไปเมื่อคืนตอนดึกแล้วค่ะ ชนะศึกว่ายังไงบ้าง ก็เตรียมส่งหน่วยเฝ้าระวังหนาแน่นขึ้น ดาวร้ายล่ะ ยังอยู่กับชนะศึกไหม เจ้าฟ้าแสนคำถามเสียงแผ่ว เธอสั่นหน้านิดนึง ไม่ได้ถามค่ะ เฮ้อ รักระหว่างรบเนี่ย เอาอะไรแน่นอนไม่ได้สักอย่าง อาว่าอย่าใส่ใจมันมากนักนะ ค่ะท่านอา เดือนทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดตามแผนการที่วางไว้ เรื่องของความรักอย่าเพิ่งใส่ใจมันเลย ขอให้มีแผ่นดินอยู่เสียก่อนเดี๋ยวความรักจะมีตามมา แผ่นดินก็ไม่มีจะอยู่แล้วยังมาหมกมุ่นเรื่องรักอยู่อีก ชาติดีชาติร้ายออกไปอยู่นอกโลกเสียเลย ขณะนั้นหญิงสาวชาวเมืองหางซึ่งทำหน้าที่เลขานุการ หอบแฟ้มเข้ามาด้วย โดยถอนสายบัวนิดหนึ่งบอกเบาๆข้าเจ้าพร้อมที่จะทำงานแล้วเจ้าค่ะ งั้นไปกันเธอชื่ออะไรนะ คำแปงเจ้าค่ะ บอกพร้อมประดับรอยยิ้ม ตะวันบ่ายคล้อยเจ้าฟ้าแสนคำและเจ้านางจันฉายรีบเงยจากแผนที่เมื่อองครักษ์มอบคลานเข้ามาที่ห้องพักผ่อน คารวะท่านเจ้าฟ้า มีอะไรเหรอ แขกทั้งสามที่มากับเจ้านางเดือนดาราขอเข้าเฝ้าเป็นการด่วนเจ้าค่ะ พามาเร็ว เจ้าค่ะ เจ้านางจันฉายรีบเก็บแผนที่ทางทหารพร้อมหายเข้าไปในห้องพักผ่อนส่วนตัว ร้อยตรีตงหมงร้อยตรีเทียนสือและพลขับซือมา สามทหารหนุ่มแห่งกองทัพว้าเชียงรัฐหน้าตาซีดเสียวอยู่ในเครื่องแบบที่ไม่ค่อยจะเรียบร้อยเข้ามาโค้งคำนับด้วยสองขาที่สั่นระริกเหมือนเหมือนกันหมด คารวะท่านเจ้า เชิญนั่งก่อนสิ ทั้งสามนั่งตั่งตรงหน้าด้วยท่วงท่าร้อนรนเห็นได้ชัด ต้องมงถามเสียงแหบโหยขึ้นก่อน ท่านเจ้าครับเจ้านางเดือนอยู่ไหน อ๋อเดือนดาราออกไปทำงานแล้วไปตั้งแต่ตะวันเริ่มขึ้นด้วยซ้ำ ป่านนี้ยังไม่กลับพวกคุณมีอะไรเหรอ เทียนสือขยับถาม เจ้านางไปทำงานอะไรหรือครับ อ้าวก็เกลี้ยกล่อมครัวเรือนกลับเชียงรัฐไงพวกคุณถามทำไมเหรอ ผมสามคนเลวไหลสิ้นดีตื่นสายไม่ทันไปทำงานกับเจ้านางเดือนแบบนี้ผมสามคนโดนรายงานแน่ อ๋อนึกว่าเรื่องอะไร เดือนดาวราบอกแก่เราแล้วว่าถ้าพวกคุณทั้งสามตื่นขึ้นมาก็ให้บอกว่าตามสบายเลยเธอจะทำงานเองเพราะมีคนที่นี่ช่วยแล้วส่วนพวกคุณนั้นไม่ต้องเลยเพราะคนละภาษา พูดกับชาวเมืองไม่ค่อยจะรู้เรื่องหรอก เจ้านางเดือนไม่ตำหนิพวกผมเลยเหรอครับเนี่ยท่านเจ้า ไม่หรอกด้วยเหตุผลที่ว่ามาคือภาษา แต่ถ้าพวกคุณบกพร่องตอนขากลับโดยปล่อยให้มีการดักปล้นดักชิงแบบนั้นเดือนดาวราตำหนิพวกคุณแน่ และรายงานหน่วยเหนือของพวกคุณอย่างแน่นอน เรื่องนั้นพวกผมไม่ให้บกพร่องแน่นอนครับท่านเจ้า ทั้งสามว่าเป็นเสียงเดียวกัน ดีเราก็ห่วงเพียงเรื่องเดียวเท่านั้นแหละ เรื่องเกลี้ยกล่อมชาวเมืองให้กลับเจียงรัฐนั้นให้เป็นหน้าที่ของเดือนดาวราดีกว่า ภาษาสื่อกันรู้เรื่องอย่างที่บอก เจ้าผู้ครองนครยิ้มกว้าง ว้าหนุ่มทั้งสามถอนใจโล่งอกสีหน้าแช่มชื่นกันขึ้นมา โดยตงหมงบอกว่า งั้นผมก็คงสบายใจขึ้น พักผ่อนให้สบายสบายมาเมืองหางทั้งทีต้องให้ถึงเมืองหางสิพ่อหนุ่ม เว้นแต่เป็นกระเทยก็ว่าไปอย่าง ทั้งสามหัวเราะออกมาได้แล้วขอลาไปในที่สุด และต่างก็ลิงโลดเพราะสิ่งที่เป็นกังวลนั้นไม่มีอะไรแล้ว ต่างก็กระโดดเข้าห้องขึ้นเตียงแบบไม่รอช้าเพราะนางนกต่อกำลังท้ารบรอบใหม่ เดือนดาวรากลับมาเมื่อเย็นมากแล้วเธอเหงื่อโทรมกายรีบเข้าห้องหับชำระสะสางเรือนร่างกระทั่งหมดจดสดใสอยู่ในชุดที่ดูดีแล้วรีบเข้าคารวะเจ้าเมืองหางผู้มีศักดิ์เป็นอา เป็นไงบ้างเดือน เจ้าแสนคำถามเป็นประโยคแรก เรียบร้อยดีทุกอย่างค่ะท่านอาพร้อมที่จะอพยพกลับในงวดแรก300คนเป็นหญิงและชายเกือบเท่าๆกัน เรื่องนั้นล่ะ เรียบร้อยทุกอย่างค่ะท่านอาเดือนซักซ้อมอยู่หลายเที่ยวและกลุ่มนี้เราอุปโลกให้เป็นญาติพี่น้องของชนะศึกผู้การเว่ยจะได้เอาเป็นโล่มนุษย์ถ้าชนะศึกโจมตี แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นอกจากนั้นเดือนยังแอบส่งอาวุธให้ด้วยเพื่อลอบฆ่าพวกว้า วิญญาณท่านพี่โปรดช่วยงานนี้ให้เสร็จลุล่วงไปด้วยเถอะ เจ้าฟ้าแสนคำยกมือพนมขึ้นเหนือศีรษะแล้วบอกกับผู้เป็นหลานสาวว่า ไม่ต้องเป็นห่วงสามคนนั้นหรอกพวกเขามาพบอาราวๆบ่ายโมงกว่า กลัวเดือนจะรายงานที่พวกเขาบกพร่องต่อหน้าที่ จนหน้าซีดปากคอสั่น อาก็เลยว่าไปตามแผนที่วางไว้ นับว่าแผนการท่านอาเฉียบขาดค่ะ ก็ต้องช่วยกันทุกวิถีทางแหละค่ำแล้วหิวจังไปที่ห้องเครื่องเถอะ สองอาหลานประคองกันไปที่โต๊ะเสวยซึ่งเจ้านางจันฉายจัดเตรียมเป็นพิเศษ และทั้งสามจึงรีบรับประทานกันเงียบๆพลางหารือเรื่องงานไปด้วย ร้อยเอกหานฟ้าสิบเอกสางนุพร้อมทหารใต้บังคับบัญชาที่หอบหิ้วกันมาจากเมืองหาง ซึ่งเหลือเพียง6นายเท่านั้น นอกนั้นแปรพักไปอยู่กับร้อยเอกชนะศึกจนหมดสิ้นแล้ว ได้ออกกวาดต้อนควาเรือนและทหารที่แตกพ่ายสงครามเมื่อเดือนก่อนในรัศมี3 กิโลเมตรตามแผนของพลเอกเวยเสีย ทั้ง8บุกป่าฝ่าดงมา2 วันเต็มแล้วและแทบจะสิ้นหวังเพราะไม่พบใครแม้แต่คนเดียวถึงพบก็เป็นชาวบ้านป่าที่ไม่เคยเข้าไปอยู่ในเชียงรัฐเลย แถมยังส่งภาษากันไม่ค่อยจะรู้เรื่องอีกด้วย กระทั่งบ่ายคล้อย ทั้ง8จึงเข้าไปหลบพักร้อนในพุ่มไม้และขณะที่กำลังจะงีบกันอยู่นั้น หูของทั้ง8แว่วได้ยินเสียงคนคุยกันเบาๆมาหยุดตรงหน้าพุ่มไม้นั่นเอง หานฟ้าจึงพยักหน้าให้สางหนุ พริบตานั้นผู้หมู่โหดกระโจนพรวดออกจากพุ่มไม้พร้อมทั้งจี้อาก้าใส่คนเหล่านั้น พร้อมกับลั่นไกใส่ก่อนเรื่องอื่นไว้ว่ากันทีหลัง โอ้ย ปรากฏว่าร่วงไปถึง3ที่หลุดปากออกมาเป็นภาษากะเหรี่ยงและเหลือรอดเพียงคนเดียวเท่านั้น สางนุจึงกราดยิงที่น่อง นักรบกะเหรี่ยงคนนั้นร้องไม่เป็นภาษามนุษย์แล้วฟุบอยู่ตรงนั้น ห่างไปเพียง10 กว่าเมตรเท่านั้นเอง ลากคอมันมาเร็ว สางนุสั่งการลั่น ลูกน้องทั้ง6เพ่นอ้าวไปทันทีแล้วหามนักรบกะเหรี่ยงคนนั้นกลับมา จากนั้นโยนลงตรงหน้าสางนุและหานฟ้า โอ้ย มันร้องลั่นตาเหลือกลานด้วยความเจ็บปวดสุดแสน เฮ้ยพวกไหนวะเนี่ย สางนุถามลูกน้องตนเอง ไอ้พวกกะเหรี่ยงลูกน้องหมดขุนแสนครับผมจำได้ มันคนหนึ่งบอกหลังจากตรวจดู3 ศพละเอียดแล้ว มันมาแถวนี้ทำไมวะ หานฟ้าพึมพำด้วยความสงสัยพลางแงนดูรอบๆบริเวณนั้น เอ๊ะนั่นมันดอยยาวนี่หวะไอ้ซางเค้นคอถามไอ้นั่นสิ สางนุปรีเข้ากระชากผมนักรบกะเหรี่ยงคนนั้นจนหน้าแหงนแล้วกรอกคำพูดใส่หน้าช้าๆหมวดขุนแสนเจ้านายเอ็งอยู่ไหนวะ ส่ายหน้า บ่ฮู้ โอ้ย กะเหรี่ยงหนุ่มร้องลั่นเจ็บปวดจนตัวสั่นระริก เพราะถูกสางนุเตะเข้าที่บาดแผลตรงน่องเลือดกระฉูดแดงฉาน ถ้าเอ็งไม่บอกว่าหมวดขุนแสนเจ้านายเอ็งอยู่ไหนล่ะก็ข้าจะกระทืบที่น่องเจ็บของเอ็งอีก โอ้ย หมวดอยู่บนดอยยาวโน่น กะเหรี่ยงหนุ่มบอกเสียงแหบโหย ฮะขึ้นไปอยู่บนดอยยาวทำไมวะ สางนุชะงนชะงายอีกคน พักนอนบนนั้น หัวคิ้วของหานฟ้าขมวดเข้าหากัน งั้นแสดงว่าบนดอยยาวมีถ้ำให้พักนอนใช่ไหมวะ ไม่มี ไม่มีได้ยังไงวะ โอ้ย กะเหรี่ยงหนุ่มร้องสุดเสียงด้วยความเจ็บปวดแล้วหมดสติไปในที่สุด โปรดรับฟังตอนต่อไปในคลิปหน้า ขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์แล้วก็กดแชร์ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ